โอ้ย วิแต่อร่อยอ่ะ แม่เอากลับไปกินที่บ้านไหม
ไม่เอาเพราะว่าที่บ้านมีเนี่ยอยากกินแบบนั้นสักเดี๋ยวมึงไว้กินในตอนนี้มึงกินกับข้าวมั่ง
อืม เออโอเค อืม
อ่ะกราบสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะหลังจากทำครัวเมืองทิพย์แล้ว
อืม อืม
เราก็มาไลฟ์กันค่ะทุกคนค่ะ
อืม จะบอกว่าเมนูอ่ะ
นะคะ เมนูวันนี้บอกเลยว่าเลิศมากไปติดตามนะคะครัวเมืองทิพย์นะคะ
แกงใต้ที่อร่อย อืม
แกง หอยใส่
ด้วย
แกงคั่วหอยใส่ใบชะพู
แม่ แม่ อย่าบอกก็ก่อน
ไม่บอกไปเลยเขาจะได้ติดตาม
แม่บอกเมนูไปแล้ว อืม
นะคะเพราะว่าเราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดต่อนะทุกคนไปติดตามกันเลยค่ะ
อืมแม่บอกเมนูใช่ไหม
แล้วก็นะคะ
อืม อืม
วันนี้มีความปลื้มปิติใจมากนะคะที่ได้มาเจอกับทุกคนนะคะ
อีหวานอีหวาน
มา ในชุดของผ้าบาเต๊ะของสาวมุสลิมของเรา
อืม
มึงหยุดพูดซะบ้างอีหวานเนี่ยเดี๋ยวกูจะฟ้ามกับไม้กระดานนะอีเหี้ย
อ่ะ
นะ
โอเคค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะพี่หญิงลีนะคะขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามแล้วก็บางคนนะคะเป็น FC หน้าใหม่ก็เข้ามานะคะ
อืม อืม
เรามีสาระดีๆแล้วก็มีความตลกขบขันเหมือนเดิมนะคะ
อืม พี่จิ๊บจะบอกเลยว่าเนี่ยพี่จิ๊บยืนกินแกงไม่อย่างดีที่ทำครัวมังทิพย์นะอุ้ยอร่อยจริงๆที่ทำอร่อยมาก นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะ
อืม นะ ถึงมันจะสกปรกไปหน่อยแต่ก็อร่อยดี
สกปรกอะไร
แม่
มึงดูมือให้ดูมือของกูค่ะนะคะกูเป็นถึงลูกเจ้าเมืองอีโง่
เออ
นะไม่ได้เป็นข้าไทยไม่ได้เป็นข้าไทยแบบมึง
ป้าอย่าแกล้งแม่งดิ
เออ
ตบไหม
ตบไหม
ตบไหมลูก <laughs> ขนมตบไหมคะ
อร่อยมาก
นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์มั่งอ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะกลับคุ้ม
อืม
ทำหน้าอึ้งอ่างให้ดูหน่อยไอ้ใต้โหงค่ะ อีเหี้ย นะคะ มาแกงคนกำลังท้องกำลังไส้สัตว์นะ ตอนนี้ก็โสดผัวทิ้งอีดอก
เอาผัวทิ้งอีกแล้ว ผัวทิ้งรายวันนะคะล่าสุดนะอืม
ทิ้งเป็นรายชั่วโมงอีสัตว์นะ โอ้ย
เออ
นะคะของคนอื่นผัวทิ้งรายเดือนกับอีดอกรายปีแต่ของกูผัวทิ้งรายชั่วโมงค่ะ
เออ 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 เออ
นะคะ หนึ่งวันมี24 ชั่วโมงผัวทิ้งไปแล้ว12ชั่วโมง
เออ เออ อี
โอ้ยสู
อีก6 ชั่วโมง
แม่
อีก6 ชั่วโมงอ่ะอยู่กับชู
ใครเหรอแม่ใครเหรอคนมีประวัติเรา
แล้วก็อีก6 ชั่วโมงอยู่กับรายการป๊อกเด้งไง นะ
แม่ แม่ดูถามแม่ตรงๆนะแม่ยังเล่นบี
มึงอะไรเหี้ย
พี่หญิงลียังเล่นป๊อกแดงอีกไหมเดี๋ยวนี้
โอ้ยป๊อกเด้งกาวเด้งกูชอบค่ะ ป๊อกซิงกาวซิงต้องชอบนะคะ
โอ๊ย
อีดอก
จะตายอยู่แล้วนะน้ำตาไหลเลย
มึงเอาภาพตรงนั้นไปไหนแล้วล่ะ
อะไรแม่
ที่เราใส่ชุดวันนั้นที่ไปเที่ยวพัทลุงไหนที่มึงถ่ายดิอีโง่
ชุดอะไร
อ่ะ
อ๋อที่ไม่ใส่เสื้อเหลืองเหรอ
วายกูไม่เคยใส่นะตรงนั้นนะ นะคะ
1,100 คน
1,100 คนค่ะสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีนะคะ
นะคะกราบสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเหี้ย
เฮ้พี่หญิงลีที่เขาชอบ
นะ กระชากไปเลยค่ะ พร้อมกระชากไหมมึง
โอเคเอาฝากผลงาน
นะคะฝากผลงานครัวเมืองทิพย์แล้วก็ฝากนะคะติดตามพวกเราได้นะคะ
เห็นว่ามีคนจะจ้างแม่เล่นหนังอีกแล้ว
โอ้ยถ้าเล่นหนังอะชอบนะคะฝากถึงพี่พจน์อานนท์ด้วยนะคะรอบนี้กลับมายุคใหม่นะคะเป็นยุคของหญิงลีกับอีทิพย์เพราะฉะนั้นหนังรอบหน้าถ้ามีโอกาสนะจะฟาดให้ปังๆไปเลยจ้ะ
แล้วเห็นมีคอมเมนต์เลยนะบอกว่า แม่ห้ามวีนนะ
กูต้องวีนสิ
ไม่ใช่ นะบอกว่าแม่เล่นเป็นธรรมชาติมากนะคะ นะคะ
ธรรมชาติแหม
ธรรมชาติมากไม่เล่นเป็นต้นไม้กับก้อนหินพี่หญิงลี
แล้วมึงเล่นเป็นธรรมชาติไปอีสัตว์
โอเค
นะ เล่นเป็นธรรมชาติมากอีทิพย์แต่เล่นเป็นค่าถอยค่ะ
นะ
นะแม่สิตาง ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราได้ปะกันค่ะแม่ นะคะคิดถึงนะ แล้วก็ คิดถึงหลายๆคนหลายๆรายการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ใครบ้าง
อ้าวก็มีพี่วุฒิ ลืมไม่ได้เลย
แล้วก็
คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
แล้วก็
มดดำเพื่อนสาวจ้า
แล้วก็
แล้วก็ บูโกะด้วย
อะไรนะ
บูโกะ
บูโกะ
นี่
พี่บูโกะ
บูโกะ
บูโกะอะไรอ่ะ
นะคะ คิดถึงทุกคนมากแล้วก็นะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือทั้งนะคะ ยุ้ยจิรนันท์แล้วก็อ้ำพัชราภาพี่เอสุภชัย คนพวกนี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้
ขอบคุณทุกคนยกเว้น
ทุกคน ยกเว้นมึงไงอีสัตว์ นะคะ นะ ทุกคนเพราะฉะนั้นพี่หญิงลีมาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตาม EP ต่อไปว่า
ครัวเมืองทิพย์
เราจะทำอะไรกันต่อค่ะนะคะ มาสร้างความสนุกสนาน แล้วก็ติดตามเราสองคนด้วยกราบสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ